อะไรข้าวจี่เหรอ
ถั่วดินก็เดี๋ยวมาต้มแล้วดิบ
ข้าว
สามถุงห้าสิบแม่ อันนั้นปะเต้อันละสามสิบบาท
อืมไข่มดแดงหนูอีหยังอันนี้คะ
ดอกสะโพกค่ะ กินแล้วก็ติดใจ
เหรอ ไปทำอะไรกิน
ไปอ่อมไปแกงไปอะไรก็ได้ กินลองดูสิคะ
เหรอ
ของธรรมชาติค่ะ ไม่มีสารพิษอะไรค่ะ
อ๋อ ได้ยินเสียงจักจั่นน้องอดอดนะคะ ตรงไหนขายจักจั่นอ๋อ ตรงนี้ขายจักจั่นจักบาทอะค่ะอันนี้ขีดละห้าสิบอ๋อได้หลายอยู่ด้วยเนาะได้ร้อยหนึ่งอืมขายดีมากเลยนะคะหนึ่งร้อยบาท
เขียนไปจากว่าขีดละห้าสิบเดือนห้าสิบผู้การเมิด
ร้อยหนึ่งอ่ามาเบิ่งเนาะฮะร้อยหนึ่งฮะเออเลิศหนึ่งร้อยบาทนะคะตามกินแซ่บๆนะคะ
บ่มองคนบ่หลายผัดบ่ซื้อ
เออ
มันมองคนหลายไปเขามาอยู่
บ่ มัน มันคือเป็นอันนี้
สด
ตัวนั้นมันบ่ตีงบ่ทางผม
ตัวนั้นมันบ่ตี
เหรอป้าเบิ่งนู้นซื้อของต้องเบิ่งอาการจักจั่นก่อนเด้อันใดตัวอันใดตัวเป็นตาใส่ออกซิเจนบ่ต้องใส่ออกซิเจน
เดียวแช่เย็นผู้เดียวหั่นแหละ ใส่ทางน้ำแข็งมา
อืมผักหวานนะคะ
ผักหวานนะงาม
สวยแท้มาจากฝั่ง
สวยสวยสวยใส่น้ำ
มาจากฝั่งพุ่นบ่หรือฝั่งเฮาป๊าดเบิ่งหนู
ปิ้ง
พี่น้อง
มันบ่จ้าปลาเด้อปลาแผ่ก็มีปลากดปลายน
อืมนั่นเลย
เอาเลยจ้าถามได้เด้อ
กล่องจักบาทอันนี้
กองละห้าสิบจ้ะ
กล่องละห้าสิบอายุอายิคือเฮานี่แหละ
เออแซ่บได้ก็เจ้าไปพูละศพกองสาบกองแล้วก็
กล่องละห้าสิบเลยอายุอายิคือเฮานี่แหละเบอ
อุ้ยทางคนมีมีแมงเหนียวมีแต่แมงเหนียวทางคน
เหรอ
อ่ะแม่ยาในลูกให้นี่ ปลามัดลาย
ดูของจากจากฝั่งลาวนะ คะทุกคน
อ้าวคนมันมีแต่แม่งอะนะพักเลย
ของมาจากฝั่งพุ้นปลาหมึกแห้งเขาให้แซ่บแท้นะของเขาบ่ได้แม่นทางบ่ได้แม่นทางมหาชัยทางระยองได้นี่มาจากทางจีนทั้งหมดเลยนะ ให้แซ่บอยู่แล้วของเขามื้อนั้นด็อกเตอร์ด็อกเพิ่นซื้อให้หมูป่า
เส้นข้าวเปียก
มาฝึกงาน
อืม
มาฝึกงาน อืมครูฝึกที่บ้าน เออมา ได้ครับได้ได้ เป็นอย่างนี้
ขวดจักบาทนำเพิ่น
ร้อยสาวแต่ละ
อืม
ยายสองร้อย
อาอยู่ที่แห่งงามยายนี
เดียว
งามก็ซื้อด้วยแม่
ซื้อแล้ว
ห้าสิบบาท
อยู่นี่เพิ่นตั้งหลายลายให้เลือก
เออ
เอาลายว่าต่อยหรือเอา
นี่เด้นี่มันจังบ่เปื้อนนี่
บ่
อืมเฮาใส่ไปได้
ก็อยากหมักสี
เย็นแท้ๆเย็นได้อน้อยเอ้ย
ผักบ่สีเด้องาม โน่เด้อ
บอเพราะว่ามันมียู
สิเอา
มันมี UV กัน เนี่ย เย็นๆเวลาเราใส่กระลุบเข้าไปก็เย็น
เอาไปใส่สายเด้อ
นี่เด้ใส่
อืม
บนนี่ดินี่ดิ
ก็คือบ่ใส่ก็ก็สิใส่
จักว่าทนก็ดอกไม้ไผ่
ไปเอาแบบไหน
มันบ่มีอันสอดยาย
คือกุ๊กบัดนี้
ยายเอาสีนี้เอาไหม
กุ๊กคอยคือหยังหลาย
สิ้นพื้นเท่าใดยาย
ยายก็ยายอยากได้
อันนี้เป็นชุดอันนี้สองร้อยห้าสิบ
อืม
ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งแล้วก็
ซื้อก็ซื้อมันเกี่ยวผู้หลัง
ซินได้ผืนหนึ่ง
นาให้ก่อยเมื่อเจ้าใส่สายให้ก่อย
อืม
บ่มีไม้สอดน่ะนะ
ก้อนเดียวเราว่าบ่มีใส่สายอ๋อคือ โอ้ที่นี้ก็มีเนาะอันอันนี้ก็มีอันละเท่าไหร่อันนี้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคือกันเบิดแม่น
ค่ะ
คอยซื้อคือเจ้าแล้วนะอย่างนี้
ของลาวยังตั้งหลายลายให้เลือก
ของเรา
เฮาพาวซื้อโพด
เฮาบ่มีอัน
เฮาต้องย่างเบิ่งซะก่อนแล้วจั่งซื้อ ว้าว ไข่มดแดง
ไปห้าหกร้อย
จักบาทอันนี้
ห้าร้อยห้าสิบ
อันนี้ฮะ
อืม
ห้าร้อยห้าสิบ
โลละ
โลหนึ่ง
อ๋อ
มือรู้มันงะมัน
แม่น
อื
เอาบ่
ม
ร้อย